สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะทุกคนมาอีกแล้ว มีเพื่อนๆหลายคนเลยนะคะ ถามเข้ามาว่าช่วงนี้สล็อตโรม่าแตกดีไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้ ช่วงนี้ก็มีหลายคอมเมนต์เลยนะคะ บอกว่าให้ใส่ bet สูงๆหน่อยจะแตกดีกว่า แต่ถ้าเป็นแบบนั้นคนทุนน้อยเนี่ยก็ลำบากเลยเนาะ แต่วันนี้ค่ะ เรามาด้วยทุนน้อยๆดีกว่า ทุน 100 บาทนะคะ มาดูกันว่าคนทุนน้อยจะยังพอเล่นได้อยู่ไหมในช่วงนี้เนาะ มาเริ่มเลยค่ะ ไปที่ค่ายโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะไปฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะ โอเค ไปกันเลย โหลดก่อนนะ มาค่ะทุกคนมาแล้ว ทุน 100 บาท เริ่มที่ bet ต่ำสุดก่อนเลย 7 บาทค่ะ ครั้งแรกน่าจะยังไม่ค่อยเข้านะคะ ไป มันค่อนข้างยากเนาะที่จะปั่นครั้งแรกเข้าเลย ไปต่อค่ะ 7 บาทไปก่อนนะ จะเย็นๆไม่ต้องรีบ โอเค นั่นไง มาแล้วองุ่น 2 บาท 50 สตางค์ โห แจกันลายนี้ไม่ได้นะ ไปต่อค่ะ เมื่อก่อนอะช่วงแรกๆมันจะให้เราอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันค่อนข้างเล่นยากเลยค่ะ โล่แจกันบวกวาย 7 บาท 50 เท่าทุนกับเบ็ดของเราเลยอะ ไปต่อนะคะ เรื่อยๆแล้วกันเนาะ ไปต่อค่ะทุกคนดูเชิงมันไปก่อนเนาะ โอ้ยเงียบเกิน มาเพิ่มเบ็ดเป็น 13 บาทเลย ไปฮะ 13 บาท 2 รอบ เงียบเลยอะทุกคน คลิปนี้เอาเท่าไหร่ดีอะ เอาแบบเบาๆแล้วกันเนาะ ขอแค่ 500 ก็พอคลิปนี้ โอเค มาแล้วแจกัน 5 บาท คุ้มไหมเนี่ย หมดแน่เลยอะทุกคน <laughs> โอเค โลอีก 5 บาทนะคะ ก็ยังขาดทุนอยู่นะ ไปต่อค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เหลือ 20 กว่าบาทเองทุกคน โอเค โลแจกันเท่าไหร่คะ 15 บาทเนาะ เท่าทุน <laughs> เสียดายอะทุกคนดูดิ ไปต่อนะ ตอนนี้เงินเราแบบเบาๆ เหลือ 26 บาทแล้ว <laughs> โอเค โล่4ช่อง 15 บาทเท่าทุน โอ้ยากจัง ไม่ลงไม่ไหลให้บ้างเลยอะ ลดเบ็ดก่อนแล้วกันค่ะ ไปค่ะ โอ้เงียบกริบเลยนะ เบ็ดไหนก็ไม่เข้ากินอย่างเดียวเลยอะช่วงนี้ นะ เงียบเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่น่ารอด มาวัดใจไปเลยค่ะ เบ็ด 15 บาท ไหนๆก็เสียแล้ว สุดท้ายแล้ว <laughs> ขอหน่อย นั่นไงเรียบร้อยนะคะทุกคน เหลือ 3 บาท 69 สตางค์ หมดเกลี้ยง หมดเลยนะคะ รอบนี้เล่นยากจริงค่ะช่วงนี้ ยิ่งทุนน้อยนี่ยิ่งเล่นลำบากเลยนะ เอาไงดีอะ คลิปนี้ไม่ได้อะ โอเค เอางี้แล้วกันอย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเติมเงินก่อน เอาอีกสักหน่อยแล้วกันค่ะ มันต้องแก้มือ ถ้ารอบ2ยังไม่ได้อีกก็คือเลิกเล่นเลยนะคะ <laughs> ถ้าจริงๆแล้วรอบแรก ถ้าเกิดเราไม่ได้ก็ควรเลิกเล่นตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะทุกคน ไปเล่นช่วงอื่นดีกว่า ช่วงเวลาอื่นอาจจะเล่นง่ายกว่าเนาะ ธรรมดาแหละเนาะ มีได้ก็ต้องมีเสียแหละ โอเค ทุกคนเติมมาแล้วนะ เดี๋ยวลอง refresh ดู นี่ 103 บาท 3 บาทเศษจากรอบที่แล้วเนาะ ไปค่ะทุกคนโลมาเหมือนเดิม โอเค ไปเลย มา 103 บาท 69 สตางค์ ขอกำไรแค่ 500 เองรอบนี้ มาจ้า ปรับเบ็ดขึ้นขึ้นลงลงให้โปรแกรมมันงงหน่อยเนาะ <laughs> ไปค่ะ อันนี้มีเพื่อนบางคนคอมเมนต์มานะ ก็คือสรรหาวิธีอะไรก็ไม่รู้นะมาให้เราเล่น <laughs> สูตรเยอะเหลือเกิน มาเพิ่ม bet 15 บาท ช่วงนี้มันอาจจะเข้า bet สูงๆอย่างที่เขาบอกก็ได้เนาะ อ่ะ ก็ยังเงียบอยู่ ไปต่อค่ะ โอเค เพิ่งจะเข้าองุ่น 5 บาท โหย ต่อต่อต่อ ทุกคน เงินเราเนาะ <laughs> โอเค แจกัน 10 บาท ขาดทุนนะคะ เอ้ย องุ่นมาค่ะทุกคน 5 ช่องเนาะ 30 บาท ก็ได้อยู่นะ ลงเบ็ดก่อนค่ะ สุดเลยเนาะ 7 บาท ไปครับ โอเค แจกันบวกวาย 2 บาท ไหลไหลไหลหน่อย ไหลหน่อย ไปต่อค่ะทุกคน มาหน่อยเถอะ เงียบเลย ไปฮะ หมดตูดอีกแน่เลยอ่ะทุกคนรอบนี้ โห เงียบเกิน โอเค โลบวกวาย 5 บาทค่ะ ไหลต่อหน่อย สวยแจกันต่อค่ะทุกคน เท่าไหร่ 5 บาท โห ยังดีนะที่ลอยให้ ลอยวะละ <laughs> ที่ไหลให้หน่อย ไปต่อค่ะทุกคนเรื่อยๆแล้วกัน องุ่นบวกวายค่ะ 5 บาท โลมาหน่อย สวยค่ะ 6 ช่อง 17 บาท โอเค แจกันต่อนะคะทุกคน 2 บาท โห เสียดายเกือบจะเข้าฟรีสปินแล้ว มาเพิ่มเบ็ดหน่อยละกัน 13 บาทนะ ไปค่ะ สัก2รอบ เงียบรอบที่1 เงียบรอบที่2เลยนะ โอ้โห โหดมาก ไปค่ะ โอเค มาสักทีองุ่น4ช่อง ได้10บาทนะคะ ไม่คุ้มเลย โห เสียดายอะ ไปต่อค่ะ เหลือ 26 บาทแล้วนะ โอเค องุ่น4ช่องจ้า 10 บาท ขอแจกันมาหน่อยเฮ้อะเอ้ย ดาบค่ะทุกคน ได้อยู่นะ 10 บาท มาแจกันมาหน่อย โห เสียดายอะ ถ้าโลมาช่องแรกด้วยนะ ไปต่อค่ะ เงินเราก็คือไม่ไปไหนเลยนะคะ อยู่ที่ 30 บาทนี่แหละ โลค่ะ 10 บาท โห แบบไม่ไหลเลยอะ ไปต่อค่ะ โอเค มาแล้วค่ะทุกคน สวย 65 บาท โอ้ ยังต่อชีวิตไปได้อีกหน่อยนะคะ ไปต่อค่ะเรื่อยๆ เงียบ 1 โอ้ย ต่อ เงียบ 2 หินเกิน เงียบ 3 โอ้โห ไปค่ะ อย่าไปยอม อย่าไปยอม โอเค มาแล้วองุ่น 5 ช่อง 30 บาท ดาบต่อค่ะทุกคน 10 บาท องุ่นตามมา สวย 4 ช่อง 10 บาท ขออีกครั้งหนึ่งมา โอ้ย เสียดายอะ ดาบยังสวยเกือบเข้าฟรีสปิน ไม่เป็นไร ไปต่อ แจกันบวกวาย 5 บาทนะคะ องุ่นนี่คือไม่ได้นะลายนี้ ไปต่อค่ะทุกคน โอเค สวย 20 บาท ไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค องุ่น 4 ช่อง 10 บาท องุ่นต่อค่ะทุกคน 5 บาท อะไร เริ่มแล้ว ไปต่อค่ะ เล่นยากจริงเนาะช่วงนี้ โอเค ดาบ 10 บาท แจกันมาอีกหน่อย มานะ แต่ก็มาคนละช่อง ลดเบ็ดก่อนแล้วกันค่ะ go ก็ยังเงียบเนาะ โอ้เงียบอะไรขนาดนี้ ไปต่อ โอเค องุ่นค่ะ 2 บาท แจกันต่อนะคะทุกคน สวยเท่าไหร่ 2 บาท ดาบมาหน่อย สิงโตนะ มาขัดอีกแล้ว ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกัน แล้วก็ไป โอ้ย เงียบกริบเลย ต่อ ยังไม่มาอีก โอเค มาสักทีนะ 50 บาท เอากดจะลืมดูเงินเลยค่ะเมื่อกี้ เหลือ 9 บาท โห ถ้าเมื่อกี้ไม่เข้า 50 นี่ คือหมดแล้วนะคะ แจกันนะคะ 5 บาท ไหลหน่อยเฮ้อะ มารอบเดียวเอง โอเค ไปต่อค่ะ ต่อ โอเคมาแล้วองุ่นบวกวายสิงโต40บาทโลมาหน่อยโหไม่ไหลให้ ครั้งเดียวจอดตลอด ไปต่อค่ะ องุ่นบวกวาย5บาท โลมาหน่อยใจกันก็ได้เอาอ่ะก็ไม่ไหลอีกแหละ ต่อ20บาท ครั้งเดียวจอดตลอดเลยอะ คือติดอยู่ 40-50 บาทนี่แหละ ต่อค่ะ โอ้ยเงียบเลยนะ โอเคมาสักทีนะคะ90บาทโหอันนี้ ดีมาก ดาบต่อค่ะทุกคน10บาท นี่เริ่มมาละ100บาทนะคะ เอาซะนานเลยเงิน100เนี่ย ลดเบ็ดเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ลดเบ็ดไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะค่อยมาเพิ่มใหม่จะได้ไม่เปลืองตังค์เนาะช่วงเงียบๆเงียบสเต็ปเดิมเลยนะคะพอได้ปุ๊บก็จะเงียบปั๊บแบบนี้เลยไปเลย องุ่นวาย5บาท ก็เข้าอยู่นะคะแต่ว่ามันขาดทุนอะ ไปต่อค่ะทุกคน โอเคดาบแจกัน7บาทอันนี้เท่าทุนโลมาหน่อย ได้อยู่นะ2บาท โอเคแจกันต่อค่ะทุกคนเท่าไหร่2บาท เฮ้ยสวยโลมาต่อค่ะ2บาท ได้แต่2บาทเนาะเฮ้ยยังได้อยู่นะคะทุกคน องุ่น5บาท เข้าฟรีสปิน5ครั้งแล้วค่ะ ได้ฟรีสปิน5ครั้งค่ะทุกคน ไปเลย โอเคโล่2บาท เงียบ ฟรีเลย องุ่นมาแล้วแจกัน5บาท รอบสุดท้าย องุ่นค่ะ2บาท โหฟรีสปินแบบเกลือมากรอบนี้ให้มันน้อยเกิน30บาทนะคะทุกคนไปต่อค่ะ ไป เงียบไป โอเคแจกันบวก y 5บาท มาเพิ่มไปเป็น15บาทแล้วกันค่ะ ไปเลย องุ่นค่ะ5บาท โหเสียดายโล่เนาะ ไปค่ะ โอเค แจกันบวกวาย 5 บาท องุ่นต่อ 5 บาท น่าคิดว่าจะมีมาต่อ ไปค่ะเรื่อยๆ เอาให้หมด โอเค มาแล้วทุกคนเท่าไหร่ 40 บาทนะคะ โห แจกัน ไปค่ะ เบ็ด 15 บาทไปเรื่อยๆเลย โอเค องุ่น 10 บาท โลไม่มาให้เลยนะ ไปต่อค่ะ อย่าไปเสียดาย เงียบเลย ต่อ เงียบอีกแล้ว เอาไงดีอะ <laughs> อย่าไปยอมค่ะ ต่อเลย เฮ้ย มันจะเงียบเกินไปเลยนะ มันต้องมาบ้างแหละ ไป โล่ 3 ช่อง โห คุ้มไหมเนี่ย 5 บาท คุ้มมากค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ โอเค มงกุฎบวกวาย 15 บาทนะ เท่าทุน ต่อ มาแล้วค่ะ สวยเลย 105 บาทนะคะ แจกันมาหน่อย สวย เท่าไหร่ 15 บาท เฮ้ย ก็ยังพอได้อยู่นะ 120 บาทค่ะ ไปต่อค่ะ โอเค ได้อยู่แจกัน 5 บาท ไป โห คิดว่าโบนัสมานะ ไปเรื่อยๆ โอเค แจกันบวกวาย 10 บาท ไหลให้หน่อย ไปต่อค่ะ 15 ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ น่าจะเข้าดี โอเค โล่4ช่อง 15 บาท เท่าทุน เฮ้ย เสียดายมงกุฎอันนี้ ไปต่อ ไปต่อ องุ่นบวกวาย 5 บาท น่ะ โลช่องที่3อ่ะ โห ต่อ แจกันบวกวาย 5 บาท ก็คือขาดทุนตลอดได้ทีละ 5 บาท ไปค่ะ โอเค แจกันองุ่นบวกวาย 10 บาท <laughs> โลมาหน่อย มาหน่อย เฮ้ย ได้ดาบค่ะ โอเค ได้อยู่นะ 20 บาท โลมา เอ้ย แจกันค่ะ ยังได้อยู่ 10 บาท สิงโตมาหน่อย มานะ แต่คนละช่อง ไปต่อค่ะ เงียบ เงียบอีกแล้ว เฮ้ย คือคลิปนี้ก็มีแต่เงียบเลยนะทุกคน <laughs> โอ้เงียบยาวเกิน ต่อมันต้องมาแล้วแหละ เฮ้ย เงียบ5ครั้งเลยอะทุกคน ต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอเค แจกัน4ช่อง 10 บาท คุ้มไหมเนี่ย คือเงียบไป5รอบติดเมื่อกี้ ไปต่อค่ะ โอ้ย เงียบอีกแล้ว ต่อ เงียบอีกแล้ว โอ้ย ใจร้ายมากอะ องุ่น3ช่อง 5 บาท ค่ะ ก็คือเงียบไป2รอบให้มา5บาท ไปค่ะ เหลือ21บาทแล้ว <laughs> โอเค ดาบบวกวาย 10 บาท ก็คือหมดตูดอีกแน่นอนเลยค่ะทุกคนรอบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อ โอเค มาแล้วโล่5ช่อง 20 บาท โอ้ ไม่ไหลเลยครั้งเดียวจอด เหนื่อยอ่ะ อุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน ไปค่ะ เงียบ ไป สุดท้ายแล้ว เอ้า <laughs> มงกุฎบวกวาย 115 บาท เหมือนมาปลอบใจอ่ะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ต่อชีวิตไปได้อีก โอเค องุ่นต่อ ก็คือเมื่อกี้ถ้าไม่เรียกว่าดวงก็ไม่รู้จะอะไรแล้วเนาะ ก็ จะหมดแล้วอ่ะ ไปต่อค่ะ เงียบหนึ่ง แหม เสียดาย ไปต่อ ไปต่อ โอเค องุ่น3ช่อง 5 บาทค่ะ เฮ้ย โลค่ะทุกคน สวย 75 บาท เอาไงดี ลดเบ็ดก่อนละกันเนาะ 7 บาทเลย โห ที่ลดเบ็ดมาเบ็ดน้อยๆนี่เข้าอย่างสวยเลยนะ โล่นะ 45 บาท ทำไมตอนใส่เบ็ดสูงๆเมื่อกี้ไม่มาครับ 45 บาท ไปค่ะทุกคน เค โล่บวกวาย 2 บาท ต่อค่ะ ต่อค่ะ เงียบเลยนะ ไป เค แจกันบวกวาย 2 บาท ขาดทุนจัง ไปค่ะเรื่อยๆ ได้อยู่นะ แต่ว่ามันได้น้อยอะ ทุนเบ็ดยังไม่ได้เลย ขาดทุนหมด แจกัน 2 บาท องุ่นมาหน่อย เอ้ย ลายนี้ไม่ได้นะ ไปต่อค่ะ นั่นไง แจกันค่ะ 2 บาท จำได้ คือได้แต่ 2 บาท โอเค โล่ต่อค่ะทุกคน 5 บาท องุ่นต่อ ยังได้อยู่นะ 10 บาท ขออีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียวจะได้ฟรีสปินแล้วนะ ไปต่อค่ะ โอเคองุ่นแจกัน5บาท ก็ดูนะทุกคนว่ามันเล่นง่ายหรือยากเนี่ย เล่นให้ดูแล้ว ไปต่อค่ะ โอเค โลบวกวาย7บาท เท่าทุนนะคะ โห เสียดายอะ ต่อ องุ่นบวกวาย2บาท ก็คือจำได้ขึ้นใจเลยค่ะ ไอ้2บาทเนี่ย ต่อเลยนะ โลค่ะ2บาทอีกแล้ว ก็คือได้แต่2บาทนี่แหละ โอเค แจกันต่อนะคะ12บาทแล้ว ได้อยู่ องุ่นมาหน่อย ไม่ได้นะ เอาไง เพิ่มเบ็ดหน่อยละกันค่ะ15บาทเลย โอเค โลบอกวาย10บาท ดาบต่อค่ะทุกคน20บาท ไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะ จากที่เสียไปรอบแรกด้วย องุ่นดาบ15บาท โอ้เสียดายอ่ะ ถ้าดาบมาช่องแรกนะ บอกเลย ไปต่อค่ะ โอเค ดาบ10บาท องุ่นต่อค่ะทุกคน สวย5บาท เฮ้ย แจกันต่อ แจกันต่อ5บาท มงกุฎต่อด้วยค่ะทุกคน สวย 4ช่องเลย100บาทค่ะ โอ้โห เอ้ย ล่อต่อ โอ้ย ทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย10บาท เขาฟรีสปิน5ครั้งแล้วค่ะ องุ่น25บาท เอ้ย บทจะมามันก็มาเนาะ องุ่นต่ออีกค่ะทุกคน5บาท โห เข้า20ฟรีสปินค่ะ โอ้ big win 160บาท มากับดวงมากเลยนะคะเนี่ย เกือบไม่เล่นแล้วเมื่อกี้ มา เรามาลุ้น free spin ค่ะ ไป องุ่นแจกันบวกวาย10บาท ฟรี ฟรีรอบ2เลยนะ รอบ3ก็คือให้มาเยอะแต่มีแต่ฟรีนะคะ free spin นี่ free spin จริงๆ เฮ้ย อีก13รอบ อันนี้มันก็หินเกิน ให้มาทำไม free spin เนี่ย ให้มาตั้งเยอะแต่ไม่เข้าสักอัน โอเค แจกัน5บาท โลต่อค่ะ5บาท อีก11รอบ ก็คือปั่นมาตั้ง10 โลแจกันค่ะ15บาทไหลหน่อย โอ้โห อีก10รอบนะคะ เงียบตลอดเลย โอเค โล่บวกวาย 15 บาท โอ้ยงกจัง 7 รอบค่ะ ฟรีค่ะ โห เกิน อีก 5 รอบ มาสักทีเหอะ 15 บาท นี่เราได้รวมๆเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ คือได้ฟรีสปินมาตั้งเยอะอะ แจกกันค่ะ 10 บาท เคโลต่อ 5 บาท อีก 3 รอบนะคะ โลบวกวายค่ะ 10 บาท ดาบต่อค่ะ หลังๆมันให้ว่ะ 20 บาท อีก 2 รอบนะคะ โอเค นักรบบวกวาย 170 บาทค่ะ หลังๆมาให้เฉย โล่ต่อค่ะ 5 บาท ยังได้อยู่โล่ 5 บาท บิ๊กวิน 180 บาท รอบสุดท้ายมาหน่อย โอเค องุ่น 5 บาทค่ะ เอ้ย เราได้ทั้งหมดมา 455 บาทนะคะ ฟรีสปินบอกเลยว่าช่วงนี้เกลือมากๆค่ะ อย่างน้อยก็ถือว่ายังได้อยู่นะ เราว่าพอดีกว่าเนาะทุกคน 656 บาทได้กำไรมา 400 กว่าบาทเนาะ รวมกับที่เราเสียไปรอบที่แล้วด้วย โห เอาซะเหนื่อยเลยนะเนี่ย เงินเท่านี้ <laughs> หายากจริงๆค่ะช่วงนี้ ไม่อยากไปต่อแล้วอ่ะ ดูเอาเองนะทุกคนว่าช่วงนี้มันเล่นยากหรือง่าย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ใครอยากลองเล่นตามก็ลองได้นะ พอแก้เบื่อไปพลางๆเนาะช่วงนี้ ใครอยู่บ้านที่ไม่มีอะไรทำก็ลองดูไม่เสียหาย เอาล่ะ มีใครช่วยลุ้นเราจนจบคลิปบ้างค่ะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ อยากให้เราลองเล่นสูตรไหน เทคนิคอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย ฝากทุกคนกดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะ อย่าลืม Subscribe กันด้วยล่ะ วันนี้ต้องขอจบคลิปกันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย